น้องใหม่อย่าง สิทธิพงศ์นะครับก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ เราเห็นกฤษณะธนกรลงมาเล่นในเซตแรกเท่านั้นนะครับหลังจากที่สิทธิพงศ์เปลี่ยนตัวลงมาก็ยืนยาวเลยครับ
จังหวะลอยตัวขึ้นไปฟาดของสุภชัยมณีนาถนี่ ทำได้เด่นจริงๆครับวันนี้เนี่ยครับ ขึ้นฟาดลงไปแล้วทำท่าทางเหมือนแบบไม่มีอะไรจริงๆ เล่นสบายๆและนี่ก็เป็นความยอดเยี่ยมของสมพรใจสิงห์ผลครับในการยกลูกให้กับสุภชัยมณีนาถได้เล่น ว่าแล้วเป็นการบุกไปเอาชนะมาเลเซีย ที่ติติวงศาสเตเดียมทั้งสองสนามครับทั้งสนามสามและก็สนามสี่สนามสุดท้ายเนี่ยครับ
นี่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสถิติในการแข่งขันนะครับ เสิร์ฟ winner นี่สามครั้งของไทยครับมาเลหนึ่งครั้งเปอร์เซ็นต์เสิร์ฟใกล้เคียงกันนะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ spike winner สิบห้าสำหรับไทยครับแล้วก็สิบเอ็ดสำหรับมาเลเซีย spike rate นี่เรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บล็อกก็บล็อกดีครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยมีข้อแตกต่างตรงที่บล็อกนี่แหละครับเราบล็อกได้ดีกว่า ก็เดี๋ยวเรา